ปาเข้าไปครับผม450นะครับผม เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวหมวก Cloud Buster นะครับผมเป็นหมวกเมฆอันใหม่นะครับผมที่เข้ามาพร้อมกับไข่ใหม่ล่าสุดของเราในเซิร์ฟคลาสสิกนั่นเองนะฮะ สำหรับใครที่มาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะสำหรับไข่ใหม่สัปดาห์นี้นะครับผมจะมีไข่ที่ชื่อว่าคิวคิดสกอร์นะครับผมซึ่งไข่ใบนี้เนี่ยจะมีของ Auto Spell เข้ามาถึง 3 อย่างด้วยกันนะครับผมนั่นคือปากซีดี หมวกเมฆสายฟ้าแล้วก็หมวกเมฆ Cold Bolt นะครับผมซึ่งอันนี้เป็นหมวกเมฆแบบ Cold Bolt นั่นเองนะครับผมความสามารถของ Cloud Buster นะครับผมก็คือเป็น Auto Spell Cold Bolt นะครับผมเมื่อทำการโจมตีกายภาพมีโอกาสไล่ Cold Bolt เลเวล5 Frost Driver เลเวล5หากเรียนรู้เกินเลเวล5ขึ้นไปนะครับจะแสดงผลตามเลเวลที่เรียนหมายความว่าสมมุติเราเป็น mage Cold Bolt เลเวล10 Frost Driver เลเวล10มันก็จะออกเป็น Cold Bolt เลเวล10กับ Frost Driver เลเวล10ที่ตามที่เราเรียนเลยนะครับซึ่งมันดีมากๆนะก็คือความแรงเนี่ยเพิ่มเข้าไปเต็มที่เลยนะฮะแล้วก็ต่อมานะผมเพิ่มโอกาสการไล่ Cold Bolt แล้วก็ Frost Driver นะครับผมตามเลเวลที่เรียนรู้ด้วยไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับผมหมายความว่ายิ่งเราอัพ skill ที่มันบอกครับผมก็คือสมมติอัพเป็น Cold Bolt 10เนี่ยโอกาสออกจากที่ ไม่อัพเลยเนี่ยก็จะเยอะมากขึ้นนั่นเองนะฮะและ Frost Driver ก็เช่นกันนะผมหมวกนี้ถูกแบนใน Guild War ครับผมเพราะว่าคุณบัตรค่อนข้างจะรุนแรงไปหน่อยหนึ่งนะครับผมเรียกว่าเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าของในอนาคตหลายๆอย่างเนี่ยที่มันเข้ามาแล้วทำให้การเล่นของคลาสสิกเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรงไปหน่อยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะแบนความสามารถใน Guild War นะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ย ไอคนที่ใส่ของพวกนี้เข้าไปตบ war เนี่ยจะค่อนข้างโกงกับชาวบ้านชาวช่องเขานั่นเองนะฮะหมวกนี้เป็น upper นะครับผมก็ใส่ตั้งแต่เลเวล30 ขึ้นไปทุกอาชีพเลยนะครับผมวิธีใส่ก็ใส่เข้าไปปุ๊บแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราไป test damage กันดีกว่านะครับผม damage Cold Bolt เลเวล5ที่ออกโดย INT 1นะครับผมมันออกแรงแค่ไหนและมันออกถี่แค่ไหนนะครับผมก็ Cold Bolt ก็ต้องไป test ไฮออกเนี่ยแหละครับผมมอนธาตุไฟนะครับผมเข้าเต็มหัวแน่นอนเดี๋ยวเรามาอยู่กันที่ไฮออกนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมถอด กาต้าออกแล้วกัน FPD อยู่ที่179นะฮะ กดยาเขียวปุ๊บ FPD 182นะครับผมเดี๋ยวเรามา test กันว่า มันจะออกบ่อยแค่ไหนก่อนแล้วกันนะครับ ต่อยครับผมปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ ตึกตึกตึกFrost Driver ออกมาแล้วหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราถอดหมวก Cold Bolt ออกก่อนนะครับผมอันนี้เป็นเรียกว่าความลับจักรวาลนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้เดี๋ยวต่อยก่อนต่อยตึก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  ต่อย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  นี่คือต่อยได้182แล้วนะฮะจึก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  Frost Driver มาแล้วหนึ่ง Cold Bolt มาอีกหนึ่งนะครับ Cold Bolt เท่าไหร่เนี่ย120 150ใช่เหรอ เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ใหม่ Cold Bolt 120นะครับผมด้วย INT 1นะฮะ เรียกได้ว่าเบานะครับผม Cold Bolt level 5เนี่ย120 INT 1นี่คือเบาจัดๆเลยอะนะครับFrost Driver ประมาณ130กว่าๆนะครับผม ก็เรียกตรงว่าใครไม่อัพ INT นี่ไม่ค่อยเหมาะกับไอ้หมวกนี้เลยนะฮะถามว่าบ่อยไหมเหรอครับผม ก็ถือว่ากลางๆ ไม่ได้บ่อยมากแต่ก็ถี่สรุปมันบ่อยหรือไม่บ่อยนะผม ก็ตีทีหนึ่งออกทีหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะ บ่อยแล้วแหละ ถ้าตีทีหนึ่งออกทีหนึ่งเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองใส่กาต้าดูจะได้ดูว่าแบบเอ้ย เราฆ่ามอนเนี่ยมอนมัน ตายก่อนออกไหมเนี่ย นี่ Frost Driver ออกนะครับ นี่ตีไปนี่ Cold Bolt Lightning Bolt Cold Bolt Frost Driver ออกนะฮะ คือด้วยความที่ INT มันน้อยอ่ะเวลามันออกมันก็แบบเบาเบาจัดๆเลยอ่ะนะฮะ แบบ100 200เองนะฮะ นี่ครับ Frost Driver ออกไปแล้วนะครับผมประมาณ100นิดๆนะฮะ Cold Bolt ลงมาแล้วนะครับผม นี่ Cold Bolt อีกประมาณ100กว่าๆเหมือนกันนะฮะ INT 1ทำไงได้นะผมมันเบาจัดๆเลยอะ เรียกได้ว่าโคตรเบานะฮะนี่ครับเปาะแปะเปาะแปะเข้าไปนะครับผม Cold Bolt ออกมานะครับประมาณ120นะฮะอันนี้คือ INT 1นะผมลองไปแล้วนะครับผมหลายๆคนนะสงสัยว่าเฮ้ย hunter ใช้ได้ไหมนะผมถ้าใช้ได้นี่ฮันนกกรีดเลยเพราะฮันนกมันอัพ INT นะฮะไปเดี๋ยวเราไป test ก่อนอีกอย่างหนึ่งลืมไปเลยนะครับผมหน้ากากยิ้มนะครับผมอย่างที่เคยบอกไปว่าความลับหนึ่งของสกิล Provoke คือมันนับเป็นการโจมตี1ครั้งดังนั้นการที่เรา provoke ใส่มอนเนี่ยหมายความว่าโอกาส auto spell จาก item ต่างๆที่เราติดตัวไว้อะมันก็มีโอกาสออกอะซึ่งปกติผมใช้คู่กับหมวกแกะอย่างเงี้ย คือถ้ามันติด provoke ได้ปุ๊บมันก็จะเหมือนเราตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งอ่ะก็ทำให้โอกาส auto spell ออกมากขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้ดีเลยเหมาะมากๆนะผมสำหรับใครที่เล่นสาย auto spell ต่างๆนะฮะก็มีหน้ากากยิ้มติดไว้สักอันหนึ่งนะฮะกำลังงามนะครับอ่ะเรามา test กับฮันนกกันนะผมฮันนกตัวนี้ FPD อยู่ที่181นะครับผมก็กดยาเขียวกด Improve แล้วนะฮะก็ใส่ลูกธนูเงินนะครับผมแล้วก็ใส่หมวก cloud แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า ตีไกลมันจะออกไหมนะครับลองยิงดูดิ โปะปะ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  ถอดหมวกยิ้มออกซะก่อนแล้วกันนะครับจะได้ติด ปึ๊บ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 อ่ะเฮ้ยยิงไกลออกนี่เห็นไหมยิงห่างตั้งเยอะ Orc Archer มันไม่เดินเข้าหาตัวด้วย แสดงว่า auto spell ออกกับยิงไกลด้วยนะครับผม นี่ Cold Bolt ออกด้วยนะครับผม Cold Bolt ออก450นะฮะด้วย INT 30ของเรานะครับผมเดี๋ยวเราถอดธนูออกแล้วกันนะผมแล้วต่อยโชว์นะฮะ ให้รู้กันไปเลยว่า Cold Bolt มันออกมาเท่าไหร่นะผมมันจะเบาลงหน่อยนะเพราะว่าเอาตีบวกอาวุธลงไปนะครับ ตบตบปุ๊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 บ450นะครับ ปาบเข้าไปครับผม 450 นะครับผมถ้าอัพ INT เนี่ยโอเคหน่อย damage เริ่มพอแบบหวังพึ่งได้ damage เพิ่มขึ้นไปประมาณ 400 เนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่แล้วก็ Frost Driver ออกด้วยนะครับผมแต่ผมไม่มี mage ไงผมก็เลยลอง test ให้ไม่ได้ว่าเอ้ยถ้าอัพ Cold Bolt 10 เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ถ้าคิดง่ายๆแบบตอนนี้นะครับผมเลเวล5 455 เลเวล10 ที่ INT 30 เนี่ยก็ต้อง 900อ่ะนะครับผมคือ mage INT 30 แล้วกด AGI 90 เนี่ยผมว่าก็ต่อยดอกละ 900 ถ้า Auto Spell ออกอ่ะก็โอเคอยู่นะ ได้อยู่นะครับผม แล้วถ้าเราไปเอากับตัวตีใกล้ที่อัพ INT นะผมมีอโคอีกตัวหนึ่งที่อัพ INT เหมือนกัน โอเคอโคตัวนี้นะครับผม AGI อยู่ที่ 41 นะครับ APD อยู่ที่ 173 นะฮะ ใส่หมวกเมฆเข้าไปแล้วนะครับ คือถ้า APD ต่ำๆอย่างเงี้ย มันจะดูออกไม่ค่อยบ่อยเพราะว่าเราตีช้าเกินไปนะครับผม คนที่จะใช้หมวกพวก Auto Spell ต่างๆ ผมว่า APD ควรต่ำๆต้องมี 180 ขึ้นไปอ่ะนะครับ ถึงจะใช้คุ้ม ถ้าต่ำๆอย่างนี้จะใช้ไม่คุ้มนะครับผม มันจะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้า 180 ขึ้นไปอย่างที่เห็นตีแอดอย่างเงี้ย เนี่ย เอ้ย อันนี้เมื่อกี้ Cold Bolt ออก 2 ทีติดนะ 280 นะผม INT อยู่ที่ 30 นะผม 31 นะฮะ ก็ออกประมาณ 280 อันนี้คือไม่แพ้ธาตุนะ ถ้าแพ้ธาตุก็อย่างที่เมื่อกี้อ่ะ 400 กว่าๆนั้นนะที่ตีไฮออกนั่นแหละครับ โอเค มาถึงขั้นตอนสรุปกันนะครับผมว่าไอ้หมวกนี้คุ้มค่าแค่ไหนนะผมก็จะบอกเลยว่าหมวกนี้เหมาะกับสาย Auto Spell เพราะว่ามันติดค่อนข้างบ่อยนะครับผม เพราะว่าถ้า APD 180 นี่ผมว่ารู้สึกว่ามันติดแบบ 2 ตัวติดทีนึงอ่ะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างบ่อยมากๆแล้วนะฮะ แล้วที่ออกมาเป็น Cold Bolt level 5 Frost Driver level 5ด้วยนะครับผม damage ก็พอจะหวังพึ่งพาได้นิดหน่อยนะฮะ และที่สำคัญนะผมถ้า Auto Spell ตัวนั้นเนี่ยเป็น mage หรือว่าเป็น Sage อย่างเงี้ยเราอัพ Cold Bolt 10 กันอยู่แล้วนะผมซึ่งออกมาเป็น Cold Bolt 10 เลยเนี่ยก็แรงกว่านี้เยอะเลยนะผมอย่างน้อยๆต้องมีเป็นหลักพันนะฮะถ้าตรงธาตุอ่ะนะและที่สำคัญยิ่งมี Cold Bolt ที่เรียนมาเลเวลเยอะเท่าไหร่เนี่ยยิ่งออกง่ายขึ้นนะผมอันนี้คือไม่มีเนี่ยยังออกขนาดนี้นะผมถ้ามีเนี่ยมันจะถี่ขนาดไหนนะฮะเราต้องไปปั้น mage รอเสกกันแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะฮะโดยรวมแล้วน่าสนใจนะครับผมถ้ามันราคาไม่แรงก็น่าสอยอยู่นะฮะโอเคครับก็ต้องขอบคุณคุณโจอี้มากนะผมที่เอาหมวก Cloud Buster มาให้ยืมนะครับผมก็นอกจากหมวกนี้มันจะมีอีก2อันก็คือ Super Cell ที่เป็นหมวกธาตุสายฟ้า กับอีกอันนึงก็คือตัวปากซีดีที่ Auto Spell Soul Strike นะครับผมตอนนั้นเดี๋ยวเอาไว้มีคนให้ยืมแล้วเดี๋ยวมารีวิวต่อให้ดูแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็เอาหมวก Cloud Buster ไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ